สวัสดีครับนะฮะวันนี้เฮียจะพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับศาลเจ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็คือวิหารแดนสุขาวดีเป็นศาลเจ้าที่สร้างอยู่บนยอดเขาอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นะครับความเป็นมาอย่างไรทุกท่านติดตามชมในคลิปนี้พร้อมกัน และตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับประธานนะครับของวิหารแดนสุขาวดีนะครับขอแนะนำชื่อหน่อย
โอ้ชื่อสุจิตาปัญจพัฒนศิริ
ครับวันนี้ได้มาเป็นประธานของวิหารนะครับตั้งแต่เริ่มเลยไหม
จริงๆแล้วมาสร้างที่วัดแผ่นแดงมาแล้ว
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็มีนิมิตอะเนาะ ว่าพระแม่ให้รู้ว่าจะต้องมาทำปฏิบัติตรงนี้
ครับ ครับ
เราก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้ถือศีลไม่ได้อะไรจะไหว้พระไหว้เจ้าเท่านั้นเอง
ก็คือเป็นคนไหว้พระสวดมนต์ธรรมดาครับ
เราก็ป่วยนะ ป่วยว่าแม่จะให้เราทำใช่ไหมถ้าทำก็เซ้งป่วยทุกครั้งก็เซ้งป่วย
ครับ
อันนั้นเราก็เชื่อว่า เบื้องบนน่าจะให้เรามาทำตรงนี้
ครับ
จริงๆก็อยากจะทำบุญเนาะ
ครับ
ทำเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรผูกพันเลยกลายเป็นผูกพันจะต้องมาสร้างอะไรเยอะแยะเลย
ปัจจุบันนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับ
โอ้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วแต่ผมก็ไปได้เยอะนะเพราะว่าผมดูแล้วที่นี่ก็สร้างยากพอสมควรเพราะติดกับเขาเนาะ
จ้ะ ก็ ติดเขา
ครับ
ก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยหน่อย <laughs> อ่าใช่
ครับแต่ก็เป็นความสุข แต่ก็เป็นความสุขของเราที่ได้ทำ
ใช่ใช่ใช่
นะก็ขอบคุณซ้อนะครับนะขอบคุณมากครับนะฮะ
จ้าจ้า
สวัสดีครับแม่ร่างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชูศรีทองวัดนะคะ เป็นร่างพระแม่พันมือมหาโพธิสัตว์แห่งวิหารแดนสุขาวดี
อันนี้เป็นร่างทรงประจำที่วิหารเลย
ใช่ค่ะ เป็นร่างทรงประจำเลย
นะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มต้น
เนาะ
เราอยากจะสร้างวิหารแดนสุขาวดี เป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นที่ถือศีลกินเจ หรือว่างานบุญต่างๆ ของวิหารแดนสุขาวดี
ครับ
ของพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ พระแม่บอกว่าที่นี่ประเทศไทย ก็อยากสร้างจีนไทยแล้วก็ภารตะด้วย พระแม่บอกว่าเบื้องบนเมตตามนุษย์ทั้งหลายไม่มีการแบ่ง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็มาขอพรได้ ก่อนฤดูหนาวเนี่ย
ครับ
เป็นที่ที่เราชอบปฏิบัติธรรมกัน
ใช่เพราะอากาศดีมากข้างบนนี่ลมเย็นเลย
ใช่ค่ะ เราจะนั่งสมาธิชั้น 4 ชั้น
ครับ
4 ตอนเช้ามืดเนี่ยเราจะขึ้นไปตี 5เราขึ้นไปเดินสมาธิชั้น 5 เดินรอบตัววิหาร
ครับแล้วเกิดคนเนี่ยที่มีความ ไม่สบายใจมีความลำบากมีความทุกข์เนี่ยอยากจะมาพบพระแม่กวนอิม
มีทุกวันอาทิตย์นะคะทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
เวลา 11 โมงขึ้นไป
ครับ
แต่ต้องจองนะคะ
ต้องจองคิว
ต้องจองคิว
ยังไงต้องจองคิวนะครับ
เชื่อว่าทุกท่านมีบุญได้ร่วมบุญได้มาขอพรก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จดังปรารถนาสาธุค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้าทีมมน
ครับผม
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ประมาณบอกชื่อหน่อย
ณัฐนัยพุ่มทองครับ
เป็นหัวหน้าคณะสวดมนต์
หัวหน้าคณะสวดมนต์วิหารแดนสุขาวดีตอนนี้ก็เทศกาลกิวหวงเส้งหวย
ครับหรือเทศกาลกินเจ
นะครับ กินเจบ้านเรานั่นแหละครับ
ครับผม
กินตั้งแต่เดือนขึ้น1ค่ำถึงขึ้น9ค่ำ
ครับ
ครับก็จะมีสวดมนต์ตั้งแต่วันชิวอีกชิวซาชิวลักชิวเก้า
แต่ปกติทุกวันก็มีอยู่แล้ว
ปกติก็จะมีอาทิตย์ละ1วันวันอาทิตย์ที่ร่างพระแม่เขาจะรับคิว ประมาณอาทิตย์ตอนเที่ยง
คืออย่างนี้นะครับใครมาที่ศาลนะก็คือจะเป็นแนะนำเป็นวันอาทิตย์
ครับ วันอาทิตย์ครับ
นะก็จะมีพิธีสวดมนต์เริ่มกี่โมง
ครับ เริ่มเที่ยงตรงครับ
เที่ยงตรงนะครับมาสวดมนต์กัน
ครับ ครับแล้วก็เข้าเฝ้าพระแม่
นะครับแล้วก็ เข้าเฝ้าพระแม่กี่โมง
ก็ประมาณบ่ายโมงนั่นแหละครับครับผม
บ่ายโมงนะครับแล้วก็ ทีมมนต์ของเราเนี่ยมีการสวดมีการสอนกันไหมมีการ
ก็มีครับมีการสอนเป็นทำเป็นทีมกันเหมือนกันมีเหมือนกัน
ตอนนี้เรามีทีม
ก็แข็งแรงอยู่แล้วละครับ
ประมาณกี่คน
ประมาณ10 กว่าคน
10 กว่าคนโอ้โห
ใช่แยกเป็น2ชุด
ถามจริงๆว่าเรา
ครับ
บวชมา
อ๋อไม่ครับไม่ใช้อาศัยครูพักลักจำ
คือเราสืบทอดมาจากครูบาอาจารย์นะครับเป็นมนต์แบบเหมือนครูบาอาจารย์สอนกันมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็ไปกุยอีเน้นกุยอีเป็นหลัก
กุยอีคือ
กุยอีคือการประกาศตนเป็นพุทธมามกะต่อพุทธศาสนาไปเป็นลูกศิษย์พระตถาคตเจ้า
เหมือนไปเป็นลูกศิษย์ ครับ
ครับแล้วเราก็อาศัยไปเรียนตามวัดจีนบ้างอะไรบ้างนี่นะ
ก็คือมีครูบาอาจารย์สอนกันมาอีกทีหนึ่งนะครับนะ
เล็กๆน้อยๆ ใช่ครับใช่ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทีมมนต์
ครับผม ขอบคุณครับครับ
คุณชำนาญมากครับ ครับและอีกหนึ่งพิธีกรรมนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในเทศกาลถือศีลกินเจนะครับของทุกๆปีในวิหารแดนสุขาวดีจะมีเลยก็คือพิธีกรรมลุยไฟจะจัดทุกวันที่ 9 เดือน 9 ตามจันทรคติจีนของวิหารแดนสุขาวดีก็เช่นกันจะจัดในทุกวันชิว 9 คือวันสุดท้ายของเทศกาลกินเจและในปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่จัดพิธีกรรมลุยไฟจะเป็นยังไงเชิญทุกท่านไปชมพร้อมกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าพิธีกรรมนะครับ พิธีลุยไฟนะครับ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับของศาลเจ้าวิหารแดนสุขาวดีนะครับด้านหลังผมนี่นะครับกองไฟนะครับยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพิธีกรรมเป็นมายังไงนะครับ พิธีกรรมจะเป็นแบบไหนนะครับ จะลุยไปพร้อมกันไหมนะฮะไปดูข้างในกันตามผมมาเลยครับ
เป็นการล้างนะครับสิ่งไม่ดีต่างๆตลอดปีที่เรานะครับได้รับมานะครับโดยใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากองค์กิวองค์หุกโจ้นะครับ
ครับ
มาเป็นไฟในการจุด
ครับ
นะครับเป็นไฟปฐมฤกษ์ตบไฟให้มีความแน่นนะครับในการที่เราจะวิ่งลุยไฟนะครับก็จะมีฝ่ายพิธีกรรมทั้งหมดนะครับกระทำโดยผู้ที่มีประสบการณ์และผู้ชำนาญการนะครับพิธีนี้เราจะสงวนไว้สำหรับท่านที่ทานเจครบ9วันเท่านั้นนะครับไม่ใช่ใครก็ได้นะครับที่จะเข้ามาลุย
และในคลิปนี้นะครับเฮียจะขอเป็นสะพานบุญตัวแทนของศาลเจ้าวิหารแดนสุขาวดี ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญทางวิหารก็ยังขาดจตุปัจจัยหรือทุนทรัพย์อีกจำนวนมาก ท่านใดที่สนใจจะร่วมบุญก็เรียนเชิญได้ที่วิหารแดนสุขาวดีอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์หรือตามเบอร์โทรนี้ได้เลย ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ